TNC สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ อ๋อ ลูกค้าเข้าทางซอยกาญจนา6ได้เลยนะคะ เข้ามาประมาณ300เมตรค่ะ ร้านอยู่ตรงขวามือนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณลูกค้าถึงไหนแล้วนะคะ อ๋อ เจอแล้วค่ะ เชิญทางนี้เลยนะคะ ทางนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ เลี้ยวเข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ดีค่ะ คุณลูกค้า โอเคค่ะ
I มาจากมาเลเซียมาเลเซีย
ว้าว
มาเรียค่ะ
มาเลเซีย
มาเลเซียวันนี้ลูกค้าสนใจทำอะไรดีคะ
I จะทำหลังคาแก้วสปอร์ตหลังคาแก้วสปอร์ต
อ๋อ
พอจะแนะนำได้ไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราแนะนำโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ จะเป็นตัวหลังคาแก้วตัวสปอร์ตเลยค่ะ เงาวับเงาฉ่ำเลยค่ะลูกค้า
โอ้
ใช่ค่ะ
สวยนะ
เงาเงา
เงา
ไอชอบ
เง
มาก
ไอชอบมาก
า
อ๋อโอเค
เลยอ่ะ
โอ้
ค่ะ ตัวนี้
แล้วมันจะสะท้อนตาไอไหม
no ไม่สะท้อนค่ะ
โอ้
โหเงาวิ้งเลย
เงาฉ่ำมากเลยค่ะตัวนี้นะคะ ราคาจากปกติ 3,500 ค่ะ โปรถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นค่ะ 1,990 บาทค่ะ
โอ้โปรดีมากเลยติดเลยค่ะ
โปรดีมากเลย ค่ะสนใจติดรถคันไหนดีคะ
นี่เลยไอจะติดคันนี้
เอ่อ
เลยหลังคาแก้ว สปอร์ตคันนี้
นี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
15 นาทีค่ะ 15 นาทีเสร็จเลยค่ะ
15 นาที ว้าว very good หลังคาแก้วสปอร์ต15
ค่ะ
นาที 1,990 บาท ว้าว รถเราจะมีหลังคาแก้วสปอร์ตแล้ว ว้าว
โอแบบโอเคมากเลยอ่ะยูไม่เคยเห็นที่ไหนได้ราคาขนาดนี้เลย
ใช่
โอเคค่ะตัวนี้ของเราเป็นงานรับประกันด้วยนะคะ
ยอดมาก
หลุดร่อนโป่งพองมีปัญหาตัวนี้เราดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ
เราไม่ติดไม่ได้แล้ว
Very good very good
ใช่เราจะติดแล้วเราจะไปขี่ที่มาเลเซียเรา
เฮ้มาเรีย
เนาะ
โอเคค่ะ
ใช่แล้วเราต้องทำยังไงต่อ
แล้ว ลูกค้าติด จองคิวไว้เลยไหมคะ จองคิวเลยติดเลยนะคะโอเคค่ะ
ติดเลยค่ะติดเลยติดเลยเดี๋ยวเราจะเอากลับมาเลเซียเราติดเลย
ลูกค้าถอยขึ้นด้านนู้นเลยถอยเลยค่ะถอยเลย
ถอยไปเลยค่ะถอยไปเลยค่ะระวังซ้ายระวังขวานะคะถอยนะคะถอยนะคะระวังซ้ายระวังขวานะคะ
ถอยเลย
พับหูกระจกด้วยนะคะพอค่ะพอค่ะสัญญาณดังแล้วค่ะพับหูกระจกด้วยนะคะ15 นาทีแล้วมีที่ให้เรารอไหมคะ
มีห้องแอร์ด้านในเลยนะคะเปิดแอร์เย็นสบายฉ่ำๆเลยค่
โอ้ ว้า ว
ค่ะฝากคุณเรียด้วยค่ะ
ะ โอเคค่ะ
โอ
ขอบพระคุ้ณค่ะ
ได้เลยค่ะ